Don't trust him, never, never cuff him. He took me shopping, took his money, then I left him. He thought I
สวัสดีท่านผู้ชมครับ ผมถาปนวัฒน์วัฒนพฤกษ์นะครับ ก็เป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรม D1 Spec Drift Academy นะครับ ก็สนามสุดท้ายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีไงก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมไง
เดี๋ยว
ทำไม
พี่
ทำไม
มึงคิดว่ามึงเป็นใครเนี่ย ซามูไร
บางระจัน
แดนประดิบ ก็ดีวันมาจากไหนอ่ะ
อ๋
นี่ไงซามูไรอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
อแดนประดิบ
แดนประดิบ
มึงแดกลาบก้อยอ่ะ
ยอม
มึงรู้ได้ไงวะ
<laughs>
โอเคครับท่านผู้ชมครับที่เข้ามาแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยแล้วกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจดีวันนะคะแล้วก็ไลฟ์สดอันนี้ด้วย
ครับผม
ค่ะ
ร้อนเนี่ย
ก็ร้อนเนี่ยก็เดินเข้าร่มมาดิ
อากาศร้อนไม่ไหว
ต้องมาเถิบเข้าร่มนิดนึง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวขอนเอ้ยไม่ใช่ขอนแก่นเว้ย
ระยองเฮ้ยจัน
จันทบุ
จันทบุรี
มั่ว
มึงผิด
รี ไปทั้งคู่เลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจันทบุรีด้วยแล้วกันนะครับที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะตอนนี้นะครับวันนี้เป็นวันแข่งจริงแล้วจากเมื่อวานที่เราได้ซ้อมกันไป
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
นะพอสังเขป วันนี้
อ่ะ
ก็ดูจากความพร้อมได้ คนที่พร้อมมันพร้อมตลอดเวลาเสมอ
ฮะ ใครคะ
คือถ้าบอกว่า
ใคร
เซฟิโลไม่ใช่เป็นของใครเนี่ย
ค่ะ
ดูที่ความพร้อมครับ
อ๋อ
ชุดพร้อมรองเท้าพร้อมดู
อ่ะฮะ
ไหนชุด
ถุงมือพร้อม
อ่ะฮะ ดูด้วยว่าเขาใส่กางเกงขายาวกันมา
บ้าเปล่า
คุณใส่แค่ครึ่งท่อนน่ะ
สมาย
คะ
อากูอ้วน อาขายาวกูไม่อยู่
<laughs> อ๋อเหรอโอเคโอเคยอม
ชนะอยู่แล้วมองตรง
อ๋อ
ผมเบื่อมากคำพูดนี้มองตรง
หนูไปอ่านในคอมเมนต์มาเขาว่าพี่โก้ว่าอะไรนะพี่หยอง
น้ำลายขี้กากสถุนสถุยอะไรมั่วตัวไปหมดอะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โหขนาดนี้เห
นั่นมันเป็น
น้ำลาย
รอเนี่ย
สโลแกนของผมคุณ ยิ่งด่าเนี่ยมันยิ่งเพิ่มพลังให้ผม
ใช่เหรอ
อ๋อจริงเหรอ โห
ผมบอกเลยว่าเข้าสู่สนาม4รอบ final เนี่ย สำหรับพวกคุณผมไม่รู้ แต่ความพร้อมของผมเนี่ย ผมบอกเลยใจผมเกินร้อย
เหรอ
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด มันจะหมุนมันจะผ่านไม่ผ่านอะไรมันก็ต้องเกิดข้างหน้าแต่ความพร้อมผมเนี่ยเกินร้อย
ค่ะ
แต่ด่าน
อ่า
แล้วผม
อรหันต์เนี่ย
อะไร
นี่ไงด่าน
อ๋อ
ด่าอรหันต์อะไร
อ๋อ
อรหันต์เลยนะ
เห็นไหมคนอย่างมึงเนี่ยเพราะว่าอรหันต์มันจะลงมาฟาดหัวมึงเลยพี่
ใช่เหรอ ด่านอรหันต์
คุณเป็นไงคุณพร้อมขนาดไหนผมเกินร้อยอยู่แล้ว
คือกัน โก้แค่เกิน100เนี่ยเกิน150อีก
โอ้ย
อันนี้แค่เกิน100ก็มันก็แค่เกิน100ก็เกิน101 102 103นี่150แล้วก็สะถุนบอกเลยว่าโก้เนี่ยสำหรับโก้นะสำหรับผมนะ
หนัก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 
สะถุนนะขี้กากนะน้ำลายไหล
ค่ะ
มีแต่คำเว่า มีแต่คำเว่าคนโอ้คำเว่าหลายบัตรย้ำปฏิบัติเนี่ยเขาให้ซ้อมเมื่อวานกับมูนอยู่ซ่านนั่นแหละบอกโก้จนพอรถเขาสิห้าง
โอ้ อ่าฮะ ซ้อมนานกว่าคนอื่นด้วย
ซ้อมโดนกว่ามูแล้วก็เอาเปรียบมูทุกสิ่งทุกอย่างเอาเปรียบเบิด
เป็นไง
นี่กูต่อให้มึงซื้อได้แต่ว่ามือนี่กูบอกเลยว่าโก้ว่ามันคนละอย่าง เพราะว่ามือเนี่ยอาจารย์หยองเนี่ย พกมาเกิน150มันเกิน100 เกิน100 มึงอีก
โอ้โห โอ้โหเป็นไง
100 น้อยๆของมึงเนี่ยเกินอีก
มึงพกมา150มึงคุยหมายเลยมึงดู
อ้าว ก็ทั้งตัวก็มีอยู่แค่นั้นละเหลือไปหมดแล้ว
<laughs>
นะสำหรับผมวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานขอเสียง คนชาวอีสานเนี่ยอยู่จังหวัดใดภาคใดขอเสียงแน่บอกมาทางไร่สด
อ่ะ
ว่าผมเนี่ยนี่
ว่าผมเนี่ย
A31 คันเนี่ยแหละ
เซฟิโล A31 คันนี้อ่ะพี่พูดมาผมแปล
จังใดเซอร์ฟิโล A31
เซฟิโล A31
อ่ะ
คันนี้
ค่ะ
คันนี้ล่ะ
จังใดก็ต้องตกเป็นของผม
ยังไงก็ต้องตกเป็นของผม
คนเดียวเท่านั้น
คน ไม่ต้องแปลมั้ง
คนเดียวเท่านั้น
คนเดียวเท่านั้น
สิเป็นผู้ใดเป็นไปบ่ได้
จะเป็นคนอื่นเป็นไปไม่ได้
แมน
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวผมสิขี่กลับบ้านให้เบิ้ง
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะขี้ที่บ้าน
โอ้
<laughs> ขับมึงต้องแปลเป็นขับดิ
อ๋อเดี๋ยวผมจะขับกลับบ้านไปด้วย
อ๋อ อ่า
ฝากพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ฝากพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ชาวอีสานสู่ผู้สู่คน
ชาวอีสานทุกผู้ทุกคน
ซอยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ผมแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ซอยผมหนักๆไปกำลังใจให้ซอยผมด้วยพี่น้อง
ไม่ได้ซอยช่วย
ช่วยกันเชียร์ช่วยกันเชียร์
อ๋อช่ว
เออ
ยกันเชียร์ผมด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง
จังใดก็ตกเป็นของผม
มึงเอาขับเอาสับลึกๆหน่อยดิกูจะได้นี่มันแปลง่ายครับ
เออ
อ๋อเอามันก็ว่าไปตามเนื้อผ้า
เอาลึกๆเอาสับลึกๆอ่ะสับลึกๆสับแบบอีสานแบบต้องคนใน
เอาง่ายๆเลย
เอาง่ายๆเลย
อุปสรรคมองไหนกับบ่มีก้างขาคอผม
อะไรนะ
อุปสรรคอะไรก็ไม่ผ่านไปได้ไม่มีอะไรที่ขวางผมได้เพราะก้างขวางคอผม
กางขวางคออยู่
ก็ได้ แจ๋วและสามโก้นะผมบอกเลยขี่กากมือเนี่ยยังไงก็ต้องเซตผม
สำหรับไอโก้เนี่ยนะแม่งเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ผมยังไงสำหรับผมมันก็คือขี้กาก
สวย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 ได
เออ เลิศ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 ต่อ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 
้เอาอีกเหรอ กูร้อนแล้ว
มึงเอาสับลึกๆดิจะย้อนผู้เบาในอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้ว
จะลึกไปไหนวะเนี่ยมันก็มีแค่ศัพท์
เอา
ประมาณเนี่ยแหละพ่อแม่พี่น้อง
ถอยเข้าบ้างถอยเข้าบ้างเริ่มร้อนแล้วเริ่ม
สมายบ้างสมายบ้าง
สบายสบาย
ร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว
สมายขอกำลังใจใช่
ค่ะสำหรับสมายนะก็
สำหรับสมายแล้วก็
ไม่ต้องแปลเพราะภาคกลางอยู่แล้วอ่ะสำหรับสมายนะคะ
ไม่ต้องไป โอเค
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยช่วยกันเชียร์ช่วยกันแฮชแท็กด้วย อย่าลืมเชียร์พี่โก้นะคะโอ้ยเชียร์พี่โก้นะคะก็แฮชแท็กทีมพี่โพี่หมูหยองก็แฮชแท็กทีมพี่หมูหยองเชียร์น้องสมายก็กดแฮชแท็กทีมน้องสมายนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจดีวันด้วยที่สำคัญวันนี้ในบูธอ่ะมีแจกของด้วยนี่อ่ะพี่โก้ถือชิ้นหนึ่ง
อะไรอ่ะ
แมนแมนแมนมาเลยมาเลยแจกแจกแจกฟรีแจกฟรีแจกฟรี
อ่ะดู นี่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  อันนี้แจกแค่กดไลค์กดแชร์
อ๋อ
ผู้ใด
มารับได้เลยนะคะ
ที่ชม
อันนี้เป็นแชมพูล้างรถนะคะ พร้อมขัดเครื่องเงาของดีวันสเปคแล้วของที่พี่โก้ถือคืออะไร
อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้ดีมาก
อันนี้ดีมาก
ผมต้องบอกว่าเมื่อคืนผมเข้าห้องพี่หมูหยองไปตอน 3 ทุ่ม
จ้า
พี่หมูหยองใช้นี่สระผมนะครับ
<laughs>
ผมเงาดูผมเนี่ยเงาไหมฮะเห็นไหมครับ
เงาแวบนะโอ้โห
เห็นไหมฮะใช้สระผม
หล่อ
ดีวันสเปคแชมพูล้างรถพร้อมเคลือบเงา
เขาให้
แล้วจ้า
ซองเดียวจบ
จบเลย
จบไหม
จบไหม
จบ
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 กูทั้งบอแมนว่า เคลือบรถอย่างเดียวนะสาพร้อมแล้วก็อาบน้ำถูถือไอ้ถือโตพร้อม
สระผม อาบน้ำถูตัว
ไม่ใช่แค่สระอย่างเดียวนะแค่ซองเนี้ยก็ใช้ทั้งสระผมและอาบน้ำฟอกตัวด้วย
เหลียยังบ่จบแปรงแขวพร้อม
ยังไม่จบอะไรนะ
แปรงแขวอ๋อแปรงแขว
แปรงแขวพร้อม
แปรงฟันด้วย
ใช้แปรงฟันด้วย
<laughs> กูรู้ได้
หลากหลายสารพัดประโยชน์จริงๆ
อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เป็นแท็ก ห้อยข้างหลังสะท้อนแสงเหมือน ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากเป็นนักขับเครื่องบิน F-16
ฮะ
คุณก็ต้องมีแท็กเนี่ยห้อยปุ๊บแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ข้างหลัง
เพื่อให้คนเห็น
ทั้งหมดถูกต้องทั้งหมดนี้มาที่บูธได้เลยแจก
ใช่
แจกฟรีแจก
ฟรี
แค่กดไลค์กดแชร์เพจดีวันสเปคแค่นั้นเอง
ฟรี แต่ต้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็นำสแคปไว้ว่าคุณแชร์ไปแล้ว
ใช่
นะแล้วเจ้าก็มาเอาอยู่เต้นอยู่บูธได้
แล้วเจ้าก็มาเอาของที่บูธดีวัน
แมน
นอกเหนือจากตรงนี้นะคะ ที่จะแจกฟรีแล้วทางดีวันสเปควันนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะด้วย
เหรอ
แล้วก็สามารถถ่ายรูปกับพี่วาเลนสุดสวยด้านหลังได้ด้วย สวยไหมหันไปดู สวย
คนอื่นก็คงสวย
ทำไม
แต่เราเบื่อแล้ว
เอ้า
เราเห็นจนเราชิน
นี่นะคะ สามารถมาถ่ายรูปได้นะคะเอาละที่สำคัญ ผลิตภัณฑ์ทุกๆอย่างนะคะ รับรองเลยว่าได้คุณภาพแน่นอนราคาเป็นกันเองสุดๆ เริ่มต้นนี่เลย 19 บาทล้างขัดเคลือบ
ให้เขาพูดไหม
เอาเลยอ่ะ
มีอะไรบ้างถือไมค์เอาของมานี่
สวัสดีค่ะ MC วาเลนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับดูแลความสะอาดรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกนั่นเอง
ค่ะ เริ่มเลย
อ่ะเราอยากเริ่มต้นด้วยราคาที่เบาๆก่อนละกันนะคะ เริ่มจากอันแรกเลย ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์เคลือบเงาค่ะ สูตรฟิล์มแก้วนะคะ ปกติแล้วเวลาไป
ค่ะ
car care เนี่ยบางคนเนี่ยไปเคลือบฟิล์มแก้วเนี่ยมันราคาแพงใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ต้องเลยในราคาที่ย่อมเยาราคาที่ถูกมาก
ใช่
ปกติแล้ว 399 บาท วันนี้ค่ะ เราลดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้นเอง
โอ้ นี่พิเศษสำหรับงานนี้เลย
และก็ ใช่แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว compound นะคะ ตัวนี้อยากจะนำเสนอมาก เพราะว่าตอนนี้นะคะเขาได้มีแบบว่าขนาดย่อมเยาแล้วนะคะเพราะบางคนบอกว่าซื้อใหญ่ไป บางทีไม่รู้จะเก็บยังไงใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะมีขนาดแบบนี่เลย
ค่ะ
19 บาทก็มี 150 ml นะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นครีมนะคะขัดสีลบรอย
ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะมี ตัวที่ใช้เกี่ยวกับเยอรมันดีนั่นเองเป็นแบบสูตรใหม่นะคะปกติแล้วเนี่ย199
ค่ะค่ะ
วันนี้เหลือแค่169 บาทเท่านั้น
กี่ซีซี
โห
เอง
ครับกี่ซีซี
ตัวนี้นะคะ
น้ำยาเหรอคะ
450 ซีซี
นม
อ๋อ
รู้แล้ว <laughs> รู้แล้วว่าจะเล่นตัวนี้ 500 ml นะคะ ต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ เคลือบเงาบำรุงหนังและยางตัวนี้ใช้ได้ รองเท้าหนังก็สามารถใช้ได้ด้วย
โอ
พูดเป็นเล่นไปรองเท้าห้นังเลยเหรอ
ใช่
ค่ะดู
โอ้โห โอ้โห ดมด้วยนั่นไงว่าแล้ว
โหตีโคตรเหม็นเลย
ปกติอันนี้แหละ 169 บาท วันนี้ก็ลดอีกเช่นกันเหลือแค่ 150 บาทค่ะ ตัวต่อมานะคะ
ค่ะ
นี่เหมาะกับวามาก ถ้าแตกเมื่อไหร่ก็ฉีดได้วันนั้นไม่ใช่
อ๋อเอาไม่ใช่อ่
หมายถึง
อะไรนะแตกเมื่อไหร่ฉีดได้เลยเหรอ
า
แตกเมื่อไหร่ไม่ใช่นมนะคะหมายถึงยาง
ยาง
คือถ้าแบบเป็นรอยนิดนึงฉีดแล้วก็สามารถนะคะขับต่อได้แล้วก็ไปเปลี่ยนได้นั่นเอง
อ่า
ตัวนี้แนะนำนะคะ
ใช่
เป็นสเปรย์เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเราๆมากเลยนะคะปกติแล้ว199 บาท วันนี้ก็ลดเช่นกันเหลือ 130 บาทค่ะ
เหลือ 130 บาทเอง
ถัดมานี้ 3 อย่างนี้นะคะ ปกติแล้ว 99 บาทไม่ว่าจะเป็นนะคะ ตัวสเปรย์ทำความสะอาดห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นโฟมนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะตัวสเปรย์โฟมทำความสะอาดเบาะหนังเบาะผ้า ก็ใช้หัวเนี่ยขัดได้เลย และก็ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวเคลือบเงายางรถยนต์นั่นเอง 3 ตัวนี้ปกติแล้ว 99 บาท วันนี้ลดให้พิเศษเช่นกันเหลือ 89 บาทค่ะเอาไปเลย
โอ้โห
ต้องเชื่อน้องวอลเลนเขาอันนี้ผมบอกตรงๆสเปรย์ห้องเครื่องนี่น้องเขาก็ล้างประจำห้องเครื่อง
วาเลนวาเลน ค่ะ
ฮะ
ค่ะล้างตรงไหน
จาก สกปรกก็สะอาดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้แปรงถู
ใช่ แมน
ถูก
อ่า
ให้คราบดำฝังลึก
ชอบมาก
มึงพูดอ่ะมันมีความในอัย่างบอกวะ
ม นหลุดออกไป ฟังก่อน
เออ
นึกภาพตาม
ค่ะ
กูก็นึกอยู่เนี่ย
เอาแปรงเนี่ยถู กั้นใจนิดนึงถูไป
ทำไม
มันก็จะออกไปหลังจากนั้นพอทุกอย่างจบสะอาดแล้วคงทนให้เงางามก็ฉีดสเปรย์เคลือบเงาเข้าไป
ใช่แล้ว
มันก็จะเอี่ยมทีเดียวเชียวอย่าง
นี่รถ
อ๋อ รถเนาะ
รถนี่รถนี่รถนี่รถค่ะ
รถ โอเครถ
กูก็คิดไม่กูก็คิดไปซะไกลเลย
อ่ะเรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ของ
และ
D1 Spec เนี่ยผ่ลิตออกมาเนี่ยให้ใช้งานได้ง่ายที่สุด
ใช ถูกต้อง
แมน
ราคาเนี่ยคุ้มค่าราคามากนะคะ
ค่ะ ใช่แต่ว่าเราเหลืออีกตัวหนึ่ง
แมน
ตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้อยากจะนำเสนออีกเช่นกันตัวนี้นะคะเป็นแปรงค่ะไฟโคมไมโอ้โหพูดยาก
ไมโครไฟเบอร์
ไมโครไฟเบอร์โอ้ยหาขวดแดกดากมึงเอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวแปลว่า
กะนะโก้แปลดิ
แปล
มันเป็นขนแปรงที่อ่อนนุ่มแล้วก็ผสมไปด้วยแว็กซ์ที่ทำให้การปัดฝุ่นในรถของท่านนั้นเกิดขนแมวน้อยที่สุด
บอแมนหาขวดแดกดากเนี่ย
แล้วก็ทำให้มีสารเคลือบออกไปทำให้รถท่านเงางามมาก
ไปบ่เป็น
เดี๋ยว
ขึ้น
ให้แปลคำพูดเมื่อกี้เขาไม่ได้แปลนี้
เออ
ก็ว่าอยู่กำลังงงอยู่แปล
มันบอกว่าเอาสับลึกๆเอาหาขวดแดกดากมึงเอ้ย
อ่ะแปล 1 2
อะไรวะ5 ขวดอะไรนะเฮ้ย
ห้าขวดแดกดากมึงเอ้ย
5
เอาไป5 ขวด ดากมึงเลย ใช่หรอ
มันเป็นคำด่าใช่ไหมเป็นศัพท์คำด่า อันนี้นะคะปกติแล้วด้ามหนึ่งเนี่ย129 บาทค่ะ แต่วันนี้จ้ะซื้อ1แถม1ไปเลยเอาไปเลย4ด้าม 100 บาท
จ้า โอ้
โอ้โห
โอ้คุ้มมากสำหรับงานวันนี้
ใช่แล้ว
ตกอันละ 25 บาทเองเหรอ
นะคะ
ถูกต้อง
ใช่ถูกมากๆ
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ
เอาง่ายๆแปรง3 ทีอ่ะแล้วโยนทิ้งอย่างคุ้มเลย
โอ้โห
เออ
เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะ
แต่ที่จริงแล้วมันสามารถใช้ได้นานกว่านั้น
ใช่ไปล้วงไปขัดทำอะไรได้หมดเลย
เฮ้ยอะไรนะ
เอาไปล้วงไปขัดอ๋อไป
ไปปาด
บาท
ปัด
ไอ้ยัง
แล้ว
ไม
ไม่มี
ล้วงอะไรอ่ะ
่บางทีมันอยู่ข้างในซอกไงพี่
เอ
ข้ามมือดีกว่า
อ
อ๋อโอเคมันอยู่ในซอกถูกป่ะพี่ก็สามารถนี่งอได้งอได้
เออ
อ๋อ
แล้วพี่ก็เอาไป
อ่ะ
ปัดได้
โอเค
พี่อย่าคิดลึกคนอื่นเขาไม่ได้คิดอะไร
หยอง
กูก็คิด
เหมือนเด็กมาเรียกร้อง
กูก็คิดโก้
ก็อย่าลืมนะคะที่อบจจันทบุรีนะคะสำหรับชาวจันทบุรีหรือว่าบางคนเนี่ยอยู่ระยอง
อ่ะฮะ ครับ ครับ แมน
ก็สามารถมาได้เลยวันนี้นะคะ
มาเลย
ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ในราคาพิเศษไป ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เรา
อะไรนะยังไม่หมดอีกเหรอ
ใช่
ยังไม่หมด
เรายังเหลืออีกหนึ่งบูธด้วยกัน
ใช่เราทำความสะอาดรถไปแล้วทีนี้เรามาดู
ใช่ อุปกรณ์ตัวเองดีกว่า
ผลิตภัณฑ์ ทำความสะอาดตัวเราเองกันบ้างดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะนี่เลยค่ะ เป็นบูธของเมนทอสนั่นเอ
เย
ง
้
สวัสดีค่ะ
เน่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 
เดี๋ยวให้ส่งต่อให้กับพี่เขาต่อ
อันนี้สมัยถือ
พร้อมลุยอย่างมั่นใจไปกับเมนทอส
นะคะ
อันนี้คืออะไร
ครับ สวัสดีครับ
นี่ไงสโลแกนเนี่ย
อ๋อ
วันนี้ก็คือบูธเมนทอส
อ่านสโลแกนเลยเนาะ
Face Up นะครับ
จ้ะ
พร้อมลุยอย่างมั่นใจ วันนี้เรานำสินค้า 2 แบบมาให้
ค่ะ
ครับ
ร่วมกิจกรรม ก็จะมีโฟมล้างหน้ากับครีมอาบน้ำครับ
นี
ครับ
่
หอมสดชื่นกลิ่นสไตล์ที่แบบเมนทอส
ตัวนี้ก็คือใช้ อาบน้ำ
หอมไหมหอมไหมพี่โก้หอมกว่านี้
ใช่อันนี้เมนทอสอาบน้ำครับ
อ๋อเมนทอส
หอมไหม
และตัวนี้ล่ะ
ไม่ออก
อันนี้เป็นโฟมล้างหน้า อันนี้เป็นเมนทอสอาบน้ำเหมือนกันแต่เป็นสูตรไซส์เล็กครับ
อ๋อแต่เป็นไซส์เล็กมินิ
ใช่ใช่
มินิหน่อยตัวนี้ก็คือล้างหน้าอันนี้สำหรับผู้ชายผู้หญิงมันเนี่ยมี2แบบหรือยังไง
ใช่ ใช่จริงๆแต่จริงๆก็ใช้ด้วยกันได้แหละครับ
อ๋อใช้ด้วยกันได้
ซึ่งตัวเนี้ยเป็นเมนทอส Acne Bright คอลลาเจนตัวเนี้ยจะเป็นคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทำให้หน้าแบบสดใส
อ่าฮะ
กลิ่นหอมครับ
อันนี้เราผู้หญิงผู้หญิงหน่อย
ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็น
อืม
Acne Soft Scrub
ครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะเป็นเม็ด bead ขัดหน้าแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบวิปโฟมนุ่มๆ
ครับ
fresh fresh ใช่
ครับใช่
อ๋อสำหรับคน
ไหมคะ
ใช่
หน้าแบบบางๆหน้า
หน้าอย่างพี่โก้
ใช่ใช่
ใสๆแบบผมต้องใช้สีชมพูเนาะ
เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
ใช่
อ๋อ <laughs> ใช่ก็ใช่
ใช่พี่ <laughs> โอเคครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอาบน้ำตัวเนี้ยครับจะเป็นเมนทอส Boost
ตรงนี้ เมนทอส
คอลลาเจนตัวเนี้ยเป็นเมนทอส
ครับ
Boost Energy ซึ่งสองตัวเนี้ยครับมีขายใช่มีขายแบบ
อ๋อคอลลาเจนกับเอเนจี
exclusive ใน Tesco Lotus แล้วทุกสาขา
อ๋อ
ครับผม ประมาณนั้น
ผมบอกเลยผมใช้หมดแล้ว
ใช่เหรอเฮ้ยแต่ผมใช้ตัวนี้อยู่
เมนทอสเขาใจดีเขาส่งมาให้ผมลองหมดแล้ว
ใช้สีนี้ อ่ะฮะ
หน้าผมใสได้ทุกวันนี้เพราะอุปกรณ์เมนทอสเขา
อือฮึอือฮึ
ร่างกายผมสะอาดที่ผมสดชื่นตั้งแต่อาบน้ำมาเนี่ย
โอ้
นี่ผมใส่ซิปข้างในร้อนนี่แต่ผมข้างในสดชื่นเย็น
ใช่เหรอ
เย็นสบาย
อื
สดชื่นทั้งจิตใจและร่างกายเลยครับวัน
ม
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้น
นี้
อืม
ท่านมาที่อบจ.จันทบุรีนะครับ
ครับ
อ่ะฮะ
นอกจากจะดูแลรถยนต์และท่านก็สามารถดูแลผิวพรรณร่างกายของตัวเองได้
อือฮึ
ผมบอกเลยว่าแบรนด์เขาดีจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เอาชื่อแบรนด์มาแล้วก็มาขายอันนี้ผมพูดกันตามตรง
ใช่ ผมลองใช้ผมลองใช้ผมลองแล้ว
ใช่
มันดีจริงๆครีมล้างหน้านี่เย็นคือสดชื่นเลย fresh เลยคือถ้าง่วงๆท่านล้างนี่
ดีเย็นเย็น เย็นมากอ่ะ แล้วจะมีเม็ด bead เม็ด bead ขัด
อ่า
ใช่
ใช่
เกี่ยวกับพวกรูขุมขนสารตกค้างต่างๆที่เราทาแป้งนู่นนี่นั่นคราบไงคราบเหงื่อคราบนู่นนี่นั่น
ใช่
ข้าวอะไรบ้าง
ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยมันอยู่ในหนากูเนี่ย
มึงมองข้างบนบ้าง
ฮะ มึงก็มึงให้กูมองแล้วมึงยังมองเลยดีนะกูใส่แว่นสะท้อนเนี่ยอ่ะ
นั่นแหละก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ
มาอุดหนุน
เอาล่ะเดี๋ยวเวลาประมาณบ่ายสอง
แมน
พวกเรา3คนนะครับก็จะเข้าสู่การ
ครับ
แข่งขัน
อ่าฮะ
นะครับการแข่งขันกันละเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ท่านก็รับชมกันไปเชียร์ใครชอบใครก็ว่ากันไปเ
ครับ ครับ
ค่ะ
ดี๋ยวขอพวกเรา3คนไปเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวส่งให้น้องวาเรนปิดงานให้เรา
โอ
โอ
นิดหนึ่งครับ
เคจ้า
เคค่ะก็ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะวันนี้เดี๋ยวขอย้ำโปรโมชั่นกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับใครนะที่อยู่อบจ.จันทบุรีนะคะหรือว่าอยู่ละแวกนี้ก็สามารถนะคะมาเชียร์ให้กำลังใจทั้งพี่หมูหยองพี่โก้แล้วก็น้องสมายกันได้นะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้บอกเลยว่ามีถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะคะก็คือวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะกับราคาโปรโมชั่นที่บอกเลยว่าถูกแน่นอนถูกกว่าในห้างสรรพสินค้าแน่นอนค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเรามีของแจกนะคะของรางวัลให้กับคุณทุกคนเลยเพียงแค่เข้ามาที่บูธของเรานะคะหรือภายในงานก็ได้ยังไงวันนี้ก็ฝากลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบตอนแข่งขันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ